เอ๊ะพูดเรื่องธรรมิกสูตรนี่ก็ เอ๊ะไปดูธรรมิกสูตรก่อนดีไหม ไปธรรมิกสูตรก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวไหนๆก็พูดเรื่องธรรมิกสูตรแล้วเราก็ไปที่ธรรมิกสูตรก่อนดีกว่า นะ แล้วค่อยมาดูที่ ปัปพจสูตร นะ เล่มที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่เจ็ดสิบนะไปที่ธรรมิกสูตรกันก่อน นะ แล้วเราก็พิสูจน์กันไปนะพิสูจน์กันไปนะว่า ถ้าผู้นำผู้ตาม ผิดศีลธรรมจะเป็นยังไงอยู่ในศีลธรรมจะเป็นยังไงเราก็เรียนรู้ความจริงกันไป ผลมันจะเป็นตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้หรือไม่ นะ เรามาดูกันนะ ธรรมิกสูตร เล่มที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่เจ็ดสิบ ดูกระภิกษุทั้งหลาย สมัยใดพระราชาเป็นผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรมนี่พระพุทธเจ้าเริ่มต้นจากตรงนี้ พระราชาในความหมายนี่คือผู้นำระดับต่างๆนะ ผู้นำตัวเองผู้นำครอบครัวผู้นำหน่วยงานชุมชนสังคมนะประเทศชาติโลกก็ว่าไปเป็นลำดับลำดับ นะแล้วแต่ว่าณจุดนั้น องค์ประกอบอย่างไร สมัยใดพระราชาหรือผู้นำเป็นผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรม สมัยนั้นแม้พวกข้าราชการ ก็เป็นผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อพวกข้าราชการไม่ตั้งอยู่ในธรรมสมัยนั้นแม้พราหมณ์และคฤหบดีก็เป็นผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อพราหมณ์และคฤหบดีไม่ตั้งอยู่ในธรรมสมัยนั้นแม้ชาวนิคมและชาวชนบทก็เป็นผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรม พระจันทร์และพระอาทิตย์ย่อมหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ เมื่อพระจันทร์และพระอาทิตย์หมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ หมู่ดาวนักษัตร ก็ย่อมหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ เมื่อคืนและวันหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ เดือนหนึ่งและกึ่งเดือนก็หมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ เมื่อเดือนหนึ่งและกึ่งเดือนหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ ฤดูและปีก็ย่อมหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ เมื่อฤดูและปีหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ ลมย่อมพัดไม่สม่ำเสมอ เมื่อลมพัดไม่สม่ำเสมอลมก็เดินผิดทางไม่สม่ำเสมอย่อมพัดเวียนไป ก็คือเกิดพายุหมุนนั่นเอง เมื่อลมเดินผิดทางไม่สม่ำเสมอพัดเวียนไปเทวดาย่อมกำเริบนะ เมื่อเทวดากำเริบนะเทวดานี่คือมาตลีเทพสารถีท้าวสกะเทวราช ก็คือพลังวิบากดีร้ายของผู้นั้นผู้นั้นนั่นแหละทั้งในปัจจุบันและในอดีตสังเคราะห์กันอย่างละหนึ่งส่วนที่พระพุทธเจ้าตรัสในพระไตรปิฎกข้อที่สามสิบเจ็ดข้อที่หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปดนั่นแหละให้ผลต่อชีวิตอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลา ให้ผลหมดไปก็ปัจจุบันหนึ่งส่วนกับอดีตหนึ่งส่วนก็สังเคราะห์กันอยู่แล้วก็ให้ผลกับชีวิต อ่ะเมื่อเทวดากำเริบนี่เทวดาร้ายกำเริบฝนย่อมไม่ตกต้องตามฤดูกาล เมื่อฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลข้าวกล้าทั้งหลายก็สุกไม่เสมอกัน ดูกระภิกษุทั้งหลายมนุษย์ผู้บริโภคข้าวที่สุกไม่เสมอกัน ย่อมเป็นผู้มีอายุน้อยมีผิวพรรณเศร้าหมองมีกำลังน้อยมีอาพาธมากเห็นไหม โอ้แล้วกลายเป็นคนมีโรคมากมีเรี่ยวแรงน้อยมีอายุน้อย ผิวพรรณเศร้าหมอง นี่แหละจากความเจ็บป่วยอายุสั้นและจากเรื่องร้ายต่างๆมันจะมีเรื่องร้ายต่างๆเข้ามา ดูกระภิกษุทั้งหลายตรงกันข้ามนะทีนี้ นี่ซึ่งสภาพนี้เราจะเห็นในสังคมทั่วๆไปในโลกนะที่ เขาผู้นำผู้ตามไม่ได้ปฏิบัติศีลธรรมนั้นโอ้โหโรคภัยไข้เจ็บเยอะมากนะเรี่ยวแรงก็น้อยลงกันไปนะอายุก็น้อยลงผิวพรรณก็เศร้าหมองกัน นะต้องทาหน้าทาตาเอาไม่งั้นมันไม่ไหวมันดูไม่ได้นะต้องทาหน้าทาตาโอ้โหทั้งโลกเลยเพราะผิวพรรณเศร้าหมองหมดแล้วนะมีทั้งเจ็บป่วยมีทั้งเรื่องร้ายต่างๆเลยเศร้าหมองกันไปหมดเลยนะก็ต้องทาหน้าทาตาเอาให้มันดูดีไป เป็นอย่างนั้นไป นะอ้าวต่อไปตรงกันข้าม ดูกระภิกษุทั้งหลายสมัยใดพระราชาเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรมสมัยนั้นแม้ข้าราชการก็ย่อมเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อข้าราชการตั้งอยู่ในธรรมสมัยนั้นแม้พราหมณ์และคฤหบดีก็เป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อพราหมณ์และคฤหบดีตั้งอยู่ในธรรม สมัยนั้นแม้ชาวนิคมและชาวชนบทก็ย่อมเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อชาวนิคมและชาวชนบทเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรม พระจันทร์และพระอาทิตย์ก็ย่อมหมุนเวียนสม่ำเสมอ เนี่ยเป็นวิบากดีนั้นมีผล โอ้โหทุลังคมังไปได้ไกลอนันตังไม่มีที่สิ้นสุดนะทะลุดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ดวงดาวเลยพลังคลื่นแม่เหล็กแห่งความดีนี้ นะ พระจันทร์พระอาทิตย์ก็ย่อมหมุนเวียนสม่ำเสมอ เมื่อพระจันทร์และพระอาทิตย์หมุนเวียนสม่ำเสมอกัน หมู่ดาวนักษัตริย์ก็ย่อมหมุนเวียนสม่ำเสมอ เมื่อหมู่ดาวนักษัตริย์หมุนเวียนสม่ำเสมอคืนละวันก็ย่อมหมุนเวียนสม่ำเสมอ เมื่อคืนละวันหมุนเวียนสม่ำเสมอเดือนหนึ่งและกึ่งเดือนก็ย่อมหมุนเวียนสม่ำเสมอกัน นะเมื่อเดือนหนึ่งและกึ่งเดือนหมุนเวียนสม่ำเสมอ ฤดูและปีก็ย่อมหมุนเวียน ไปสม่ำเสมอ คือกลางวันกลางคืนแสง แสงกลางวันนะ การไม่มีแสงกลางคืนกลางวันมันก็ร้อนใช่ไหมกลางคืนมันก็เย็นนะนะมันไม่มีแสงเนี่ยมัน มันพอดีนะความร้อนความเย็นเนี่ยพอดี นะ ก็เรียกว่าพอดีเลยแหละ นะเมื่อฤดู นะ เมื่อฤดูและปีหมุนเวียนไป สม่ำเสมอกันลมย่อมพัดสม่ำเสมอ เมื่อลมพัดสม่ำเสมอลมย่อมพัดไปถูกทาง เมื่อลมพัดไปถูกทางเทวดาย่อมไม่กำเริบ นะฝนย่อมตกต้องตามฤดูกาลนะเทวดาร้ายไม่กำเริบแต่เทวดาดีออกฤทธิ์นะฝนย่อมตกต้องตามฤดูกาล นะ เมื่อฝนตกต้องตามฤดูกาลข้าวกล้าก็สุกเสมอกันนะที่นี่เป็นอย่างนี้เลยนะฝนตกต้องตามฤดูกาลเลยข้าวกล้านี่สุกเสมอกันเลยขนาดเก็บเกี่ยวยังเปิดทางให้เราเกี่ยวเลยนะฝนตกลืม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 มาพอเราจะไปเกี่ยวก็หยุดให้ นะพอเราเอาข้าวเข้าร่มตกมานะอย่างวันนี้นี่โอ้เปิดทางให้เราทั้งวันเลยวันนี้นะ ไม่ตกมากวนทั้งวันเลยวันนี้แดดโอ้แดดดีทั้งวันเลยนะตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ยยังไม่ยังไม่กวนเรานะ ยังไม่กวน ถือว่าดีมากเลยฟ้าฝนก็เอื้อตอนเราต้องการน้ำก็ตกมาให้ตอนเราไม่ต้องการน้ำก็ ก็ไม่ตก <laughs> ก็เรียกว่าดีมากเลยโอ้เป็นอะไรที่มหัศจรรย์ นะมหัศจรรย์ อ่าเมื่อฝนตกต้องตามฤดูกาลข้าวกล้าก็สุกเสมอกัน ดูกระภิกษุทั้งหลายมนุษย์ผู้บริโภคข้าวกล้าที่สุกเสมอกัน ย่อมมีอายุยืนมีผิวพรรณดีมีกำลังมีอาพาธน้อยท่านก็ตรัสอย่างนี้เนี่ยพวกเราก็พากันเจ็บป่วยน้อยนะแต่ก่อนโอ้เจ็บป่วยมากมาก นี่มาปฏิบัติศีลธรรมให้ถูกตรงถึงระดับอริยสัจเลย นะก็ดีนะ เนี่ยปฏิบัติอริยสัจสี่สมดุลร้อนเย็น นะเกื้อกูลช่วยเหลือกัน พวกเราก็พากันมีโรคน้อยกันนะมีเรี่ยวแรงกำลังโอ้ขยัน นะมันมืดค่ำเร็วจังวันๆนะโอ้ยลงไปทำงานแป๊บเดียวก็เอ้าจะหมดเวลาแล้วมืดค่ำอีกแล้วหมดเวลาอีกแล้ว มันมีเรี่ยวแรงดี นะมีอายุยืนนะอ่าแต่ก่อนหมอว่าจะตายตอนนั้นตอนนี้ก็ไม่ตาย <laughs> หรือเราทำท่าว่าจะไม่รอดโอ้ไม่น่าจะอายุยืนก็อายุยืนละแข็งแรงมีผิวพรรณดี นะผิวพรรณก็ดีนะไม่ต้องทาหน้าทาตาก็ได้ นะเพราะว่า มีสุขภาพที่ดีแล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะก็ผิวพรรณดี นะมีความผ่องใสแห่งชีวิต นี่เป็นอย่างนี้แหละเราพิสูจน์ตามที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ได้เลย พระพุทธเจ้าได้ตรัสต่อไปอีกว่า เมื่อฝูงโคข้ามไปอยู่ ถ้าโคผู้นำฝูงไปคด โคเหล่านั้น ย่อมไปคดทั้งหมดในเมื่อโคผู้นำไปคด ในหมู่มนุษย์ก็เหมือนกัน ผู้ใดได้รับสมมุติให้เป็นผู้นำ ถ้าผู้นั้นประพฤติอธรรม ประชาชนนอกนี้ก็จะประพฤติอธรรมเหมือนกัน แว่นแคว้นทั้งหมดจะได้ประสบความทุกข์เห็นไหมล่ะ ถ้าผู้นำประพฤติอธรรมกับประชาชนก็พากันประพฤติอธรรมผลคืออะไรอ่ะโอ้ประสบความทุกข์นี่ผิดศีลผิดธรรมกัน ไม่ลดกิเลสกันนั่นเอง โอ้ยทำแต่ตามกิเลสความอยาก ความกลัวที่จะไม่ได้ตามที่อยากโอ้ทำไม่ดีต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นได้ทุกเรื่อง น่า มันก็มีวิบากร้าย ในอดีตส่วนหนึ่งกับปัจจุบันส่วนหนึ่งร่วมกัน ก็ดึงเรื่องร้ายมาให้ชีวิต นะแว่นแคว้นทั้งหมดจะได้ประสบความทุกข์ นะ นะก็จะเห็นว่าโอ้มีความทุกข์กันทั้งโลกเลยตอนนี้เดือดร้อนด้วยความทุกข์ทรมานตั้งไม่รู้กี่อย่างกี่อย่าง เพราะไม่ได้รู้จักอริยธรรม ไม่รู้จักอริยธรรม อริยสัจสี่สมดุลร้อนเย็น ไม่รู้จักนะก็โอ้โหพากันทุกข์ อ่ะต่อไป ถ้าพระราชาอันนี้เอานะ แว่นแคว้นทั้งหมดจะได้ประสบความทุกข์ถ้าพระราชาเป็นผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรมอันนี้อ่ะมาดูต่อไป เมื่อฝูงโคข้ามไปอยู่ ถ้าโคผู้นำฝูงไปตรง โคเหล่านั้นย่อมไปตรงทั้งหมดในเมื่อโคผู้นำไปตรง ในหมู่มนุษย์ก็เหมือนกัน ผู้ใดได้รับสมมุติให้เป็นผู้นำ ถ้าผู้นั้นประพฤติธรรม ประชาชนนอกนี้ย่อมประพฤติธรรมเหมือนกัน แว่นแคว้นทั้งหมดย่อมได้ประสบความสุขถ้าพระราชาเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรม ก็หมายความว่าถ้าผู้นำระดับต่างๆเรานำตัวเองก็เป็นผู้นำของตัวเองนั่นแหละ นำตัวเองมาปฏิบัติอริยธรรม มันก็เหนี่ยวนำคนอื่นได้ด้วยนะเป็นผู้นำตัวเองผู้นำครอบครัวชุมชนสังคมประเทศชาติโลกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ผู้นำตั้งอยู่ในธรรม ผู้ตามตั้งอยู่ในธรรมเครือข่ายต่างๆตั้งอยู่ในธรรม องค์ประกอบของเครือข่ายทั้งหมดก็ ย่อมประสบความสุข นะทุกมิติ นะจะมีความสุขกายสุขใจ สุขจากเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมแล้วก็เหตุการณ์ที่ดีๆนะ มันก็จะมีความผาสุกแบบนั้นแหละ นี่คือ ถ้า ผู้นำและผู้ตามพากันประพฤติอาริยธรรมนะนี่พระพุทธเจ้าก็ยืนยันเช่นนี้เราก็พิสูจน์ตามพระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ก็ทดสอบดูทั้งสองแบบ เรียนรู้ทั้งสองแบบเราก็จะเลือกได้ว่าชีวิตจะเอาความสุขหรือความทุกข์นะก็เลือกเอา นะเราเลือกเอาความสุขดีกว่า <laughs> ใครจะเอาความทุกข์ก็เชิญนะเราไม่เอาด้วยหรอกนะ <laughs> เราเอาความพ้นทุกข์ดีกว่าเอาความสุขดีกว่า อ้าวเรามาเรียนรู้ ต่อไปทีนี้พระไตรปิฎกเล่มที่สิบหก นะข้อที่สี่ร้อยยี่สิบเก้า นะ <coughs> เป็นเรื่องราวที่พระเจ้าตรัสถึง ชีวิตแต่ละชีวิตว่า นะ ได้วนเวียนอยู่ในกิเลสตัณหานี่นานเท่าไหร่ นะวนเวียนอยู่ในทุกข์นี่นานเท่าไหร่พอหรือยังที่ที่จะ ออกจากทุกข์นั้นนะมันน่าจะออกจากทุกข์นั้นได้แล้ว ถ้าเราไม่ภาคเพียรออกจากออกจากทุกข์นั้น นะยัง พยายามเสพกิเลสอยู่ไม่ภาคเพียรกำจัดกิเลสชีวิตก็ต้องวนเวียนอยู่ในทุกข์นั่นอีกละอีกยาวนานทุกข์เก่าก็ต้องไม่รู้เท่าไหร่ทุกข์ใหม่ไปเพิ่มเข้าไปอีกต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องก็ตายกันพอดีแล้วนะ เพราะฉะนั้น นะมันต้องกำจัดทุกข์ใหม่นี้ให้ได้ นะครับทุกข์เก่าก็สำนึกผิดยอมรับผิดขอรับโทษเต็มใจรับโทษกล้ารับโทษ รับเท่าไหร่หมดเท่านั้น นะขออโหสิกรรมตั้งจิตหยุดสิ่งที่ไม่ดีณปัจจุบันตั้งจิตทำสิ่งที่ดีนะทีนี้ เราก็ตั้งจิตหยุดสิ่งที่ไม่ดีอันนั้นและอื่นๆ นะกิเลสตัวอื่นๆก็ ตั้งจิตชำระกิเลส ต่างๆแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น นะมันจะเป็นวิบากดีที่ดูดสิ่งดีเข้ามา ดันสิ่งร้ายออกไป อย่างร้ายใหม่ไม่มี นะมีแต่ดีเพิ่มขึ้นเท่านั้นแหละอันนี้เป็นประโยชน์ที่สุดต่อชีวิต อ้าวเรามาดูกัน ว่าชีวิตนั้น ได้หลงวนเวียนอยู่กับกิเลสมันนานขนาดไหน นะเล่มที่สิบหกปพจน์สูตร นะข้อที่สี่ร้อย ยี่สิบ